ครับเดี๋ยวจะให้ท่านได้ชม สุนัข
นี่นะ
ปลุกเจ้าของนะครับ ซึ่งเป็นตอนที่ 2 นะครับ ครั้งแรกมืดไปหน่อยนะครับครั้งนี้
อย่าเคาะตรงนี้
จะใช้ไฟเพื่อให้เห็นแสงสว่างจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวติดตามดูเลยนะครับ ว่าสุนัขปลุกเจ้าของนั้นทำอย่างไรนะครับ ติดตามชมเลยครับ
นะ เกาะทุกวันเลยนะ นี่ อืมเป็นขึ้น มา นี่ขึ้นสวัสดี สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้า ลุกขึ้นเร็ว บอมมาขาไหวไหมมึงขาไม่ไหวอ่ะ สวัสดีกันก่อนสวัสดี ดีเอาเดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆเดินเดินแน่ เดินเดินเดิน เร็วเร็วเห็นไหมเนี่ยก็ถ่ายอะไรไว้ด้วยน่ะดูเนี่ย โอ้ยบอมอยากโดด นี่มานี่ เดินขึ้น มาได้เคาะว่ามา หืมมานี่ขึ้น ครับสวัสดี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 ครับ ทีนี้อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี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 ทุกคน
ครับนี่ก็คือความน่ารักของสุนัขครับ
ทีนี้ปอบกำลังเดินออกมาครับปอบกำลังเดินออกมาครับ
ที่รักเจ้าของมากที่สุดนะครับ
ปอบเดินออกมาแล้วเดินออกมาแล้วดีใจ